ในมือนี่
ครับ
ไม่ต้องค้นนะเอาแค่นี้นะเนี่ย
มีตัวเลขด่วนที่สุดครับอ่า
ในในเนี่ยมีผมก็มีคำตอบพ่อแม่พี่น้องแล้วเพราะว่าผมก็หาตลอดว่ามันจะเอาจากไหนเจ็ดแสนคะแนนเนี่ยสุดท้าย
เจ็ดแสนคะแนน ครับ
คำตอบที่ได้วันนี้ผมจะอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟัง เพื่อไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเดือดร้อนใช่ไหม
ครับ
ก็อ่านนัยสำคัญเนาะ
เฉพาะ เนื้อหาสาระที่สำคัญ
เอ่อ
<laughs> ครับ
เอ่อเนี่ยด้วยพอหนึ่งคือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง
ครับ
ได้รวบรวมรายชื่อข้าราชการตำรวจ ที่มีภูมิลำเนาในเขตกรุงเทพมหานครและมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่ข้อหนึ่ง
ครับ
หนังสือราชการลงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย ข้อที่สองตามข้อหนึ่งจึงให้ท่านกำชับข้าราชการในสังกัดที่มีรายชื่อตามบัญชีที่แนบไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งดังกล่าวให้ครบทุกคน ก็คือสั่งการจากผู้บัญชาการ ภาค เอ้ยผู้ผู้บังคับผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรจังหวัดไปที่รองแล้วก็ไปที่หัวหน้าสถานีตำรวจภูธร
ครับ
ในตรงนี้ก็มีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้งผู้ว่ากทมสังกัดพหนึ่งคือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
มีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง คน มีหมดเลย จากพหนึ่งและบกอ อกพหนึ่งมีแปดสิบสามคนบกสสพหนึ่ง เจ็ดสิบแปด สผลพหนึ่งมีแปดผจวสมุทรปราการสองร้อยสามสิบสี่ผจังหวัดปทุมธานีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าผจังหวัดนนทบุรีหนึ่งร้อยสี่สิบผจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าผจังหวัดสระบุรีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดผจังหวัดลพบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดผจังหวัดอ่างทองเจ็ดสิบสามผจังหวัดสิงห์บุรีเจ็ดสิบสี่ผจังหวัดชัยนาทหกสิบหกรวม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง นี่เฉพาะภาคหนึ่งนะ
ครับ
แล้วไอ้ ทั่วประเทศมีหมดนะเก้าภาค
ครับ ครับ
หมายเหตุ กำชับให้ผบกทุกหน่วยสังกัดกำชับหนสพทับหกกในสังกัดตำรวจนะ ขอให้แจ้งไปแจ้งขอความร่วมมือทับขอร้องข้าราชการตำรวจและครอบครัวที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมในวันที่สาม มีนาคมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ครบทุกคน พอหนึ่งได้รวบรวมรายชื่อตำรวจผู้มีสิทธิ์ดังกล่าวมาด้วยแล้วดังปรากฏดังต่อไปนี้ผมก็มีรายชื่อแนบหมดเลย นะ
อืมครบถ้วน
ในจังหวัดที่อยู่ในสังกัด
ครับ
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง
ครับ
แต่มันมีเรื่องอย่างนี้ครับผมจะอ่านให้ฟัง รายชื่อทั้งหมดเนี่ยเต็ม หกร้อยสิบหก ดาบตรีบุญวิชัยบุญประเสริฐผบหมู่สพอคลองสิบสองลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพหนึ่งก็คือภูธรภาคหนึ่ง
ครับ
ไอ้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในกทม สามสิบหกทับหนึ่งหมู่เจ็ดบางขุนเทียนเขตจอมทอง หนึ่งแล้วนะ
ครับ
คนเดียวกันอันดับที่หกร้อยสิบเจ็ดดาบตรีวิชัยบุญประเสริฐผบหมู่สพบคลองสิบสองลำลูกกาปทุมธานีเดียวกัน
ครับ
มี มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านร้อย หกร้อยสองทับยี่สิบเจ็ดซอยสุขุมวิทสี่สิบสองคลองเตยเขตคลองเตย นายวิชัยมีสิทธิ์เลือกตั้งในกทมเขตจอมทองและเขตคลองเตย
สองเขต
สองเขตครับ
ครับอืมสองคะแนน
สองเขตนะครับแจ้งมาเลยมึงต้องไปทั้งสองเขต
ครับ ครับ
นะ เอาต่อไป ลำดับที่หกร้อยยี่สิบสาม พันตำรวจโทสมบูรณ์สุขสวัสดิ์ สวปสปอคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีบ้านอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซอยคูบอนยี่สิบเจ็ดแยกหกสิบแขวงท่าแรงเขตบางเขน
ครับ
ต่อไปลำดับที่หกร้อยยี่สิบสามพันตำรวจโทสมบูรณ์สุขสวัสดิ์สวปสปบคลองห้าคลองหลวงไม่ต้องอ่านเนาะ
ครับเหมือนเดิม <laughs> ครับ
อยู่ที่เดียวกันจังหวัดปทุมธานี มีบ้านเลขที่อยู่ที่หกสิบเก้าทับแปดหมู่ห้าแขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่ม
ครับ
คนละเขตนะ
สองเขตอีก <laughs> ครับ
อ่าสองแล้วนะ เอาต่อไปหกร้อยยี่สิบสี่พันตำรวจโทสมบูรณ์สุขสวัสดิ์คนเก่า
ครับ
มีบ้านเลขที่อยู่ที่ สิบแปดซอยลาดพร้าว วังหินสามสิบสองถนนลาดพร้าววังหินแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าว
ครับ
สามแล้วนะ
ครับ
อันที่สี่ หกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
ครับ
พันตำรวจโทสมบูรณ์สุขสวัสดิ์มีบ้านเลขที่อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสามทับหนึ่งริมทางรถไฟ สายช่องนนทรีแขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนา
วัฒนาอ่ะครับ
อ่าเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ครับ
อ่าอันดับที่หก หกร้อยยี่สิบหกพันตำรวจโทสมบูรณ์สุขสวัสดิ์ อยู่บ้านเลขที่สี่ร้อยสิบหกซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบแปดแขวงบางพลัดเขตบางพลัด ว่าไง
ครับ
คนที่สอง ห้าบ้าน คนที่หนึ่งวิชัยบุญประเสริฐสองบ้าน
ครับ
อ้าวพอมาอันดับที่หกร้อยสามสิบดาบตรีอำนาจสุขสำราญ อันนี้มีสี่บ้าน
ครับ
อำนาจสุขสำราญผบหมู่รองสพสพ คลองห้าอำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะปทุมธานีนะ
ครับ
อยู่สองทับเก้าซอยพร้อมพันแขวงดินแดงเขตดินแดง
ครับ
อยู่อีกบ้านหนึ่งสามสิบหกซอยประชาอุทิศห้าแยกสามถึงหกแขวงดอนเมืองเขตดอนเมือง อ่าอีกบ้านหนึ่งหกสามหกทับสี่ซอยพระรามหก ซอยสิบสองตอกบ้านครัวแขวงถนนเพชรบุรีเขตราชเทวี
ครับ ราชเทวีครับ
อำนาจสุขสำราญมีสี่บ้านนะตกบ้านไหนแล้วนี่ครบยัง
ครับ ครบแล้วครับ
เออนี่ไงห้าสิบห้าทับห้าซอยสุขาภิบาลห้าซอยห้าสิบห้าแขวงอเงินเขตสายไหม
ครับ
อำนาจสุขสำราญ มีต่อ ดาบตรีกฤษดาสุขเกษมผบหมู่ อะไร คกพพสสพจังหวัดสิงห์บุรีอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด ซอยรามคำแหงสองร้อยเจ็ดแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรี
ครับ
กฤษดาสุขเกษมอีกคนหนึ่งอีกอีกอีกคนเดียวกันนี่เจ็ด ซอยนาเจริญสามแยกหกเขตหนองแขมแขวงหนองแขมเขตหนองแขม
ครับอยู่หนองแขม
สองบ้านแล้วนะ
ครับ
ตกลง หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนมีกี่บ้านนับยัง
ครับ
ต่อไปยังไม่หมดยังไม่หมด
ให้หมดยังมีอีก
ยังไม่หมดไม่งั้นมันจะได้เจ็ดแสนมาจากไหน
ครับ
ไอ้นี่สนุกเลยสมสมชายรุ่งเรือง สมชายรุ่งเรืองระดับที่หกร้อยสี่สิบเก้าดาบตรีสมชายรุ่งเรืองผบหมู่รองสว สพบเมืองสิงห์บุรี สมชายรุ่งเรืองมีสิบสามบ้านในกทมนะ
ครับ
มีสิทธิ์เลือกตั้งสิบสามครั้งในการเลือกตั้งผู้ว่าเมื่อเมื่อวานนี้นะ
ครับ
บ้านที่หนึ่งสี่สิบเอ็ดซอยบางบอนหนึ่งซอยสิบเอ็ดแยกสี่บางบอนเขตบางบอน
ครับ
บ้านที่สอง เจ็ดทับสามสิบเก้า ซอยสุขาภิบาลห้าซอยสามสิบสี่ศาลเจ้าแม่กวนอิมแขวงอเงินเขตสายไหม
ครับ
บ้านที่สาม ยี่สิบทับสามร้อยสิบสามซอยพหลโยธินห้า ห้าสิบสี่ทับหนึ่งแขวงคลองถนนเขตสายไหมบ้านที่เท่าไหร่ บ้านที่สี่หกร้อยห้าสิบสี่ถนนประชาอุทิศแขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุ
สามแล้ว สี่แล้วครับ
ตองหกทับห้าสิบห้าตอกจุฬารัตน์แขวงมักกะสันเขตราชเทวี ห
ครับสี่
นึ่งร้อยแปดสิบสาม
ห้าห้า
ทับห้าร้อยยี่สิบถนนสงประภาแขวง ศรีกันเขตดอนเมือง
หก
ห้าสิบทับสิบสองซอยหาไทยราชหกแขวงบางชันเขตคลองสามวา
เจ็ด
ห้าสิบสองซอยรามอินทราห้า แยกห้าสิบแปดแขวงท่าแล้งเขตบางเขน
แปด
หกร้อยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งถนนประชาพัฒนาแขวงทับยาวเขตลาดกระบัง
เก้าครับ
อ่าสิบสองหมู่หกแขวงท่าแร้งเขตบางเขน
สิบ
ห้าร้อยสี่สิบถนนมาเจริญเขตแขวงหนองแขมเขตหนองแขมสามสิบหกถนนอรุณบรินทร์แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่
สิบเอ็ด สิบสอง
หกร้อยสามสิบแปดถนนอยู่เจริญยี่สิบเก้าแขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวาง
สิบสาม
เก้าสิบสามตอก ศาลเจ้า โกบอหนึ่ง ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินสามสิบสี่แขวงดาวคะนองเขตธนบุรี
สิบสี่เขตสิบสี่เขตเลือกตั้ง
ว่าไง
สิบสี่เขตเลือกตั้ง
คนเดียว
ครับ
เอาอีกไหม
ครับ
สุวัฒน์ศรีแก้วรองสวสพมสพอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
บ้านแรกแปดร้อยสิบเจ็ดทับสี่สิบห้าซอยนาวินหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแขวงนนจันทร์เขตบึงกุม บ้านที่สอง สามร้อยสี่ ร้อยหกสิบเจ็ด ซอยประชาชื่นสิบสองแยกหนึ่งสอง หนึ่งสองหกสี่แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่
ครับ
อ้าว บ้าน บ้านเอาอีกไหม
ครับ
สองร้อยห้าสิบเจ็ดทับหกตอกจุฬารัตน์แขวงมักกะสันเขตราชเทวี
<laughs> ครับ ครับ
เอาอีกไหมอ่ะ
สามละ
อ่าสมปองทับทิมผบหมู่สภ.อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี อ่าบ้านในกทมหลังแรกร้อยเก้าทับห้าห้า
<laughs> ครับ
ซอยวัดเลียบราชบำรุงแขวงวงสว่างเขตบางซื่อบ้านที่สอง บ้านที่สองนี่ผมเรียกเองนะเพื่อง่ายต่อการ
ครับ
กำหนดใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
สองห้าสองทับหนึ่งห้า ถนนแก้วเงินทองแขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชัน
ครับ
ว่าไงอ่ะเอาอีกไหมล่ะ
ยังมีอีกเยอะเลยครับที่
ยังมีอีกเอาไหมอ่ะ
ที่เห็นว่ามีการ
ตอนนี้มันอย่างนี้ครับ
ครับครับ
กกทม ทะเบียนราษฎร์
ครับ
และกกตจะมีคำตอบผมยังไงคืนนี้ การที่คุณจะไปอยู่บ้านไหนคุณเข้าได้บ้านหลังเดียว
ครับ
คุณทำไมเข้าทะเบียนบ้านได้ได้หลายบ้าน
อันนี้เป็นหน้าที่กทมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องตอบเรื่องนี้ให้กระจ่างว่าบุคคลที่มีรายชื่อนี้ไปเข้าใน สี่ ห้า หก เขตสิบสี่
สามกระทรวง
เขตครับ
สามกระทรวงก็หนึ่งกทมนะ
ครับ ครับ
หนึ่งกระทรวงมหาดไทยเพราะอยู่ต่างจังหวัดมา
ครับ ครับ
สองกทมสามกกตฐานะออกเป็นผู้มีสิทธิ์มาลงคะแนน
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
สี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเมื่อกฎหมายกำหนดให้คนมีทะเบียนบ้านทะเบียนราษฎร์เนี่ยได้หนึ่งหลัง
ครับ
และนี่เป็นตำรวจทำไมมีทะเบียนราษฎร์ มากหลังเต็มทีแล้วตำรวจก็ไม่มีคำตอบกทมกกตก็ออกสิทธิ์ให้ไปลงคะแนนได้กกกทมก็ไม่ประท้วงไอ้ทะเบียนราษฎร์ก็ไม่ประท้วง
ครับ ครับ
คุณว่าอำนาจรัฐไทยวันนี้มันเป็นยังไง
มีมีเรื่องของร้อยตำรวจตรีวิชัย
ไอ้นั่นคนเดียวแต่ว่าผมมัน
เอี่ยมสะอาด
ผมหนักกว่าไหมเนี่ย
ครับแต่นี้เขาตอบมาเบื้องต้นบอกว่าเป็นชื่อคนคนเดียวก็จริงแต่ว่าเลขที่บัตรประชาชนต่างกัน นี่เคยตอบมากรณีของคุณวิชัยนะครับดาบตรีวิชัยร้อยตำรวจตรีวิชัยแต่
แล้วทำไมคุณไม่ไปพิสูจน์ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะคนเดียวกันโดยกฎหมายไทยนี่นะ
ครับเนี่ยครับก็เลยครับ ครับ
คุณเข้าบ้านได้หลังเดียว
ครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับ
ถ้าคุณเป็นเจ้าบ้านคุณเป็นหลังอื่นไม่ได้แล้วถ้าคุณเป็นลูกบ้านคุณเป็นเจ้าบ้านไม่ได้ แล้วทำไมเนี่ยนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
คนหนึ่งคนหนึ่งสองหลังคนหนึ่งห้าหลังคนหนึ่งสี่หลังคนหนึ่งสองหลังคนหนึ่งมีสิบกว่าหลัง
สิบสี่หลังมากที่สุด
อ่าสิบสามหลังสิบสี่หลังเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ครับ
แล้วเป็นตำรวจด้วยนะ
ครับ
ฉะนั้นตำรวจที่มีรายชื่อที่ผมอ่านคุณทำผิดกฎหมาย ผมไม่ได้กล่าวหาคุณแต่ผมว่าตามราช หนังสือราชการเลยนี่
ครับ
วิทยุด่วนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ที่ ศู นย์ศูนย์หนึ่งหก ทับจุดแปดหนึ่งหนึ่งลงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์คุณไปหาเอง
ครับ
เนี่ยหนังสือเอกสารราชการเอ้า ไม่ต้องค้นละเอียดก็ได้นี่ค้นละเอียดก็ได้นี่ ผมแสดงให้เห็นเนี่ย
ครับ <laughs> ให้ดูให้ดูเป็นเป็นหลักฐานไว้
นี่ไงพอทำอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บรู้แล้วเจ็ดแสนคะแนนจะมายังไง ส่งเสาไฟก็ลงได้
นั้นตัวเลขในบัญชีเนี่ยแสดงว่า มีคะแนนที่สั่งได้และขยายมวลไว้เรียบร้อยแล้ว
ไอ้เจ้าตำรวจไม่ใช่เจ้าตำรวจดิต้องเป็นตำรวจที่ดีตำรวจที่ดีก็บอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่เคยเข้ากรุงเทพเลยผมไม่ชื่อลงเลือกตั้งไหนถูกสั่งให้มาแล้วก็ไปเหนื่อยไม่เป็นหาถนนไม่เจอก็มีนะ
แตกตัวครับ ครับ เออ ครับ และที่สำคัญที่พี่น้องประชาชนเห็นเวลาไปเลือกตั้งก็คือในทุกหน่วยจะมีตำรวจนั่งอยู่ประจำสองคนสองคนในทุกๆหน่วย
นี่คือที่มาของเรื่องว่าไอ้กองบัญชาการตำรวจนครบาลทำเป็นจะตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งติดกล้องใช่ไหมติดกล้องก็คือไม่ได้ตรวจคนอื่นเลยตรวจไอ้ตำรวจด้วยกันเนี่ยมึงเบี้ยวหรือเปล่าไม่มาลงคะแนนหรือเปล่า
อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับอ่า ครับ
นี่คือวิธีการควบคุมของไอ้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 
คะแนนสั่งได้
เออไอ้พวก
คะแนนสั่งได้ครับ
ไอ้ไอ้เสาไฟนี่จะเป็นผู้ว่า
ครับ และขณะเดียวกันก็เป็นกรณีที่ถ้าเกิดคนที่สั่งได้มีรายชื่อ และไม่ได้มาลงในช่วงปิดท้ายก็สามารถ กระทำการบางอย่างได้ถ้า รู้กันในหน่วยเลือกตั้งนั้น
นั่นแปลว่าอย่างนี้นะ
ครับ
คะแนนเมื่อได้ได้เมื่อสี่ปีที่แล้ววิเคราะห์แล้วสามแสนเว้ย
ครับสามแสนคะแนนครับ
กูต้องทำอีกประมาณเจ็ดแสนเว้ยเอามาจากไหน ใช่ไหม
ครับ
ไอ้สามแสนนี่ก็ต้องยอมรับว่าซื้อนะ
ครับ <laughs>
กูต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ตำรวจทำให้เท่าไหร่
นั้นตัวเลขเหล่านี้
หนีไม่พ้นเลยวันนี้วิเคราะห์อย่างนี้ได้ชั่วด้วยเชื่อด้วยสุจริตใจเลย
ครับ
มันผิดปกติตั้งแต่ ที่บชน มาทำหน้าที่ตรวจตาในการเลือกตั้งใครขอคุณ
ซึ่งที่จริงแล้ว
ถ้าขอเนี่ยไอ้กกตต้องออกข่าวใช่ไหมต้องขอความร่วมมือตำรวจ
กกตครับ ครับ